มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ศาสตราจารย์กริมเบิร์ตนะคะ เผยข่าวดีวัคซีนตัวนี้โควิดจะไม่กลายพันธุ์แรงขึ้นค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน หกสี่ นะคะ เดลิเมลรายงาน ศาสตราจารย์ท่านผู้หญิงซาร่ากินเบิร์ตแห่งสถาบันเจนเนอร์ สังกัดมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดในอังกฤษนะคะ ผู้ที่คิดค้นสร้างวัคซีนต้านโควิดแอสตราเซเนกา กล่าวที่ทำงานสัมมนาทางการแพทย์จนทำให้ชาวโลกโล่งใจมากยิ่งขึ้น เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือว่าโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า ที่ก่อให้เกิดโควิด สิบเก้า ดูเหมือนว่าจะไม่กลายพันธุ์ไปเป็นสายพันธุ์อันตรายนะคะ ที่จะทำให้ผู้เสียชีวิตมากขึ้นกว่าเดิม มันจะอ่อนแอลงเรื่อยๆ แล้วก็สุดท้ายเชื้อโควิด สิบเก้า จะเป็นเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดอาการไข้หวัดธรรมดาเท่านั้นค่ะ ศาสตราจารย์ท่านผู้หญิงกิลเบิร์ตนะคะ กล่าวว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีพื้นที่มากเท่าไหร่นักสำหรับเชื้อโควิด สิบเก้า ที่จะแพร่กระจายนะคะ และทำให้มันสามารถหลบหลีกภูมิคุ้มกันในร่างกายของมนุษย์ได้ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเชื้อโควิดยังคงเป็นเชื้อไวรัสที่ติดต่อง่ายอย่างแท้จริงนะคะ ศาสตราจารย์ท่านผู้หญิงกรีนเบิร์ตนะคะ ยังกล่าวว่าแนวโน้มของเชื้อโควิด สิบเก้า จะกลายเป็นเชื้อไวรัสที่รุนแรงน้อยลง ขณะที่มันแพร่กระจายไปยังผู้คนและไม่มีเหตุผลที่จะคิดว่าพวกเราจะมีเชื้อของโควิด สิบเก้า ในเวอร์ชั่นที่รุนแรงมากขึ้นค่ะ ขณะที่ Daily Mail นะคะ รายงานว่าศาสตราจารย์ท่านผู้หญิงกิลเบิร์ตนะคะ แสดงความเห็นเกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า ในขณะที่ศาสตราจารย์คริส วิสที หัวหน้าเจ้าหน้าที่การแพทย์ในอังกฤษนะคะ ได้ออกมาเตือนชาวอังกฤษว่าเด็กๆที่ไม่ได้รับวัคซีนเกือบทั้งหมด จะติดเชื้อโควิด ไม่วันใดก็วันหนึ่งในอนาคต และขณะนี้คนหนุ่มคนสาวในอังกฤษได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ศาสตราจารย์กิลเบิร์ตแห่งมอออกฟอร์ดนะคะ ผู้คิดค้นวัคซีนแอสตราเซเนกานั้น ชี้มีแนวโน้มเชื้อโควิด สิบเก้า จะไม่กลายพันธุ์จนอันตรายมากขึ้น และท้ายที่สุดมันจะกลายเป็นแค่เชื้อไวรัสไข้หวัดธรรมดาเท่านั้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ